เอาละรครับวันนี้ผมจะมาแปลงร่างอะไรดีทุกคนมาลุ้นกันเฮ้ยนี่มันเดี๋ยวนะมันคืออะไรเอออูเแดงนั่นเองมาได้ไงเนี่ยไม่น่าจะไว้แล้วนะพวกมันมากันเยอะเกินเราแกมัวทำอะไรอยู่ว่าไม่เห็นช่วยอะไรเลยใหญ่ป้าไม่เห็นต้องพูดแรงขนาดนั้นเลยก็ได้เนี่ยโถ่ให้พูดแทงใจจริงเลยพวกนี้เนี่ยนี่รอแป๊บสิเอะตังไม่พอเลเนี่ คุณขโมยตังเมียมาเนี่ยอะไรวะไม่พอขโมยตังเมียเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับอย่าเสือเปลี่ยนชาวบ้านี๋เสิรเฮออ๋อขอโทษครับขอโทษครับผมเปิดแปลงล่างละเออแล้วทำไมหน้าบมเด้งมันแปลกๆอย่างนี้น่ะเฮ้ยโหนี่เป็นร่างที่สุดยอดที่สุดแล้วนั่นเนี่ยโอ้โหเอาเถอะ อย่างน้อยก็สู้ศัตรูได้ก็พอละมั้งนะครับเอาละทุกคนพร้อมที่จะไปช่วยแล้วรอหน่อยนะครับะจะไหวไม่ได้หรอไอ้คเด็กแม่งเลยโวยตัวอะไรคนเกมไม่ทราบยะอย่ามาดจับม่ะคว้าเรียอะไรวะนี่นะอ้าทำลายผู้หญิงเฮ้ยก็แล้วว่าไม่ใช่มูม้เด่นนะมุกรอบแล้วมังนะ้งเนี่ยอา้าวเหรอ ไปไหนวะไอ้แม่งเลยอย่ามาันลายฝ่ไเฮ้าเ,เาิเยชนะเฉยเลยนั่งหมูกรอบเถ้ยนั่งหมูเด้งก็เท่มันกันนั่นไี่เชียวเฮ้ยเยขาเทอะโอ้ขี้หมูยังเลยนะนายแถมยังพูดมากสีกออ๋ขอโทษครับไอ้สภาพของกูอะไรวะ่นนี่ไม่มีใครสนใจกูเลยเหรอก็เรื่องของมึง,งสิครับ